TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ แต่ ที.อาร์.คาร์จัดให้เท่าไหร่ขออนุญาตอุบไว้ก่อนนะคะ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ มาด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ รูปทรงดูสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ส่วนตาไฟของเขาเนี่ย มีเป็น Daytime Running Light นะคะ ส่องสว่างกระจ่างแจ้งเลยค่ะ มาด้วยยางของเขานะคะ เป็นแบรนด์ดันลอปเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 28 ปี 20 นี่เองนะคะ ลูกค้าใช้ได้อีก 3 ปีถึง 4 ปีเลยค่ะ ยาวๆเลยจ้า ด้านหลังของเขานะคะก็จะได้เป็นไฟ LED ยาวๆนะคะ รูปโฉมที่คือดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหลังนะคะ ใหญ่ๆเลยมีแบรนด์โตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมแล้วก็แจ้งว่ารถคันนี้นะคะเป็นโคโรล่านะคะอัลติสนะคะ 1.6G นะคะ และพวงมาลัยของเขาเนี่ยคะผ่านการใช้งานนะคะ น้อยมากๆนะคะ ดูหนังของเขานะคะ รอยเย็บต่างๆ นี่โอ้โห เนียนกริบเลยค่ะ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ ที.อาร์.คาร์จัดให้แล้วค่ะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองจ้า โปรโมชั่นของ ที.อาร์.คาร์ที่จัดให้นะคะ ออกรถเพียง 999 บาทนะคะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ หากสนใจเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ช่องทางในการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เองนะคะ หรือว่าฝนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโดยตรงนะคะ เบอร์ 0909568756 ค่ะ วันนี้ฝนขอลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปขับรถคันนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ